สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะนะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ หรือว่าหวยรายวันนะคะนะจะ เข้าหรือไม่เข้าอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ จะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกันก็ไม่ทราบนะคะนะอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงด้วยนะคะนะเราก็ สลับจับคู่กันนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังให้ดีนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ หมอการจะเปิดแค่3ใบเท่านั้นนะคะ ไม่เปิดเยอะนะคะ3ใบนะ หลายใบมันก็ หลายคู่มันก็ไม่ไหวนะคะนะเลือกไม่ถูก เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 13 สิงหาคม เป็นเลขอะไร1 5 0นะคะทุกคน150นะคะ150นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ